รถเพิ่งซื้อได้ปีเดียวทำไมคลัตช์ลื่นไวจัง จากคำถามที่ FC ได้ถามเข้ามาวันนี้ก็ถือโอกาสตอบคอมเมนต์นะครับว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นมันเกิดมาจากอะไรนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม ข้อมูลนะครับของเรา เข้ามาเก็บความรู้ทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสตอบคอมเมนต์นะครับส่วนมาก รถที่จะมีปัญหาในเรื่องของอาการคลัตช์ลื่นนะรถที่จะมีปัญหาในเรื่องของอาการคลัตช์ลื่นจะเป็นรถออโต้คลัตช์ คำว่าออโต้ก็คือเป็นรถคลัตช์เท้ากับรถ automatic นะครับมันจะมีคลัตช์ก้อนคลัตช์กำลังอยู่ในลักษณะแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่า JD คลัตช์หรือว่าชามคลัตช์อันนี้ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น JD คลัตช์แล้วก็ชุดผ้าคลัตช์นะครับอันนี้มันจะเป็น2ส่วนนะครับทุกท่านทีนี้นะ จากคำถามที่ถามเข้ามานะครับผมก็จะอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับว่าทำไมนะครับเราใช้รถยังไม่นานรถใหม่เพิ่งซื้อมาได้ปีเดียวทำไมเกิดอาการคลัตช์ลื่นนะโดยเฉพาะนะย้ำเลยนะโดยเฉพาะแม่บ้านเอ่ยคุณตาคุณยายรถลากพ่วง รถติดพ่วงข้างรถซาเล้งนะครับมักจะมีปัญหาเรื่องของอาการคลัตช์ลื่นแต่ปัญหานี้จะไม่เกิดกับรถวัยรุ่น ปัญหานี้ไม่เกิดกับรถวัยรุ่นนะเพราะอะไรนะครับ เรามาดูหลักการทำงานของชุดคลัตช์ก้อนก่อนตัวนี้จะเป็นปัญหามากที่สุดคลัตช์แผ่นตัดออกไปนะถ้าคลัตช์แผ่นลื่นรถไม่วิ่งเลยนะครับอาการคลัตช์ลื่นเบื้องต้นนะครับอาการคลัตช์ก้อนลื่นเนี่ยคลัตช์ก้อนคลัตช์ชุด A หรือว่าคลัตช์กำลังนะครับอาการคลัตช์ลื่นมันเกิดมาจาก อาการมันเป็นแบบนี้นะครับเวลาเราออกตัวไปนะรถบางคันจะมีอาการสั่นกระตุกกระเด้งกระเด้านะมันจะมีอาการสั่นๆกระตุกกระตุกพอรอบเครื่องมันได้ที่รถมันก็จะนิ่งเป็นปกตินั่นแหละนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับรถที่ เกิดปัญหาบางคันอาจจะเกิดปัญหาอยู่ที่เกียร์1บางคันเกิดปัญหาที่เกียร์2บางคันเกิดปัญหาที่เกียร์3หรือบางคันเกิดปัญหาที่เกียร์4มีอาการออกตัวสั่นกระตุกพอรอบเครื่องได้ที่แล้วก็หายอันนี้เป็นอาการของคลัตช์ก้อนลื่นซึ่งเกิดขึ้นได้กับรถมอเตอร์ไซค์ หรือรถออโต้คลัตช์ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นรถ automatic หรือว่ารถเกียร์ธรรมดาที่เป็นคลัตช์เท้านะครับทีนี้ทำไมมันถึงลื่นทำไมมันถึงไม่เป็นทุกเกียร์ นะครับทำไมมันถึงไม่เป็นทุกเกียร์ผมจะเล่าให้ฟังอธิบายอย่างนี้หลักการทำงานก็คือเมื่อเครื่องยนต์ทำงานเนี่ยนะเมื่อเพลาข้อเหวี่ยงมันหมุนมันก็จะหมุนเอาชุดคลัตช์ไปด้วยเนี่ยนะครับมันก็จะหมุนเอาชุดคลัตช์ไปด้วยทีนี้ในขณะที่เพลาข้อเหวี่ยงหมุนนะแรงเหวี่ยงนะครับแรงเหวี่ยงจากการหมุนมันก็จะผลักดัน มันก็จะเหวี่ยงเอาคลัตช์ก้อนให้มันกางออกคลัตช์ก้อนมันก็จะกางออกนะทีนี้การที่คลัตช์ก้อนจะกางออกได้รอบเครื่องจะต้องสูงจริงๆรอบเครื่องจะต้องเอาชนะแรงดึงของสปริงนะมันเหวี่ยงไปนะครับ ด้วยน้ำหนักของเวทของเหล็ก ของชุดคลัตช์ก้อนเนี่ยมันก็จะเหวี่ยงตัวออกมันก็จะอ้าออกกางออกนะครับทีนี้มันจะมีสปริงดึงอยู่เห็นไหมข้างในเนี่ยมันจะมีสปริงดึงอยู่แรงเหวี่ยงจะต้องเอาชนะแรงดึงของสปริงให้ได้ก่อนมันถึงจะกางดังนั้นรอบเครื่องนะครับเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้คลัตช์ลื่นเร็วลื่นช้าด้วยนะครับทุกท่านนะเพราะอะไรบางท่าน เกิดปัญหาที่เกียร์หนึ่งบางท่านเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ก็ว่ากันไป เพราะว่าแต่ละคนใช้รอบเครื่องไม่เท่ากัน นะแต่ละคนใช้รอบเครื่องไม่เท่ากันบางท่านออกตัวเกียร์หนึ่งอย่างแรงใช้รอบเครื่องที่สูงคลัตช์มันก็ไม่ลื่นเพราะรอบเครื่องมันสูงแต่เกียร์สองคุณใช้รอบเครื่องต่ำ ทีนี้แหละนะเกียร์สองมันติดโหลดด้วยนะโหลดก็คือมีน้ำหนัก นะมันก็จะมีอาการสั่นบ้างบางคันไปสั่นที่เกียร์สามบางคันไปสั่นที่เกียร์สี่เพราะว่าเราใช้รอบเครื่องที่ต่ำถูกไหมเพราะว่ารถมันติดโหลดด้วยนะติดโหลดติดน้ำหนักแล้วก็อัตราทดเกียร์ที่ต่ำลงด้วยนะครับทุกท่านนะมันก็เลยมีอาการสั่นนะครับทีนี้ หลักการทำงานที่ผมบอกไปก็คือเวลาที่เครื่องยนต์ทำงานนะครับเวลาที่เครื่องยนต์ทำงานแรงเหวี่ยงของชุดคลัตช์ก้อนมันก็จะเหวี่ยงมาล็อกกันกับชามคลัตช์แรงเหวี่ยงของคลัตช์ก้อนมันก็จะมาล็อกกันกับชามคลัตช์ทำให้ชามคลัตช์และก็ชุดเพลาข้อเหวี่ยงหมุนไปด้วยกัน นะครับทำให้มันหมุนไปด้วยกันแต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่า เราใช้รอบเครื่องไม่ถึงเกณฑ์เราใช้รอบเครื่องต่ำเกินไปทำให้คลัตช์มันกางออกมาไม่เต็มที่พอคลัตช์มันกางออกมาไม่เต็มที่มันก็กลายเป็นเนี่ยมันเสียดสีกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับมันเสียดสีกันตลอดเวลาแล้วทีนี้ชามคลัตช์เนี่ยหรือว่าเจดีคลัตช์มันพ่วงกันกับชุดเกียร์ชุดเกียร์มันติดโหลดติดน้ำหนัก นะ ชามคลัตช์มันหนัก ชามคลัตช์มันหนักเจดีคลัตช์มันหนักแต่ว่ารอบเครื่องมันต่ำพอรอบเครื่องมันต่ำคลัตช์มันไม่ยอมกางออกมาล็อกกันกับชามคลัตช์นะครับรอบเครื่องไปเรื่อยๆคลัตช์มันก็ไปตามรอบเครื่องเพราะว่ารอบเครื่องมันต่ำมันก็ไม่กางออกมาล็อกนั่นเองนะครับทุกท่านทีนี้ เขาบอกมาว่าอย่างนี้ตามสเปคตามตำราพูดโดยรวมนะ คลัตช์จะเริ่มทำงานที่นะ คลัตช์ก้อนจะเริ่มทำงานที่ 2,800 รอบถึง 3,500 รอบ นะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นค่ารถเก่ากับรถใหม่นะ 2,800 รอบถึง 3,500 รอบก็คือคลัตช์มันเริ่มกางตัว นั่นหมายความว่าไออาการคลัตช์ลื่นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับรอบเครื่องเพราะว่าคุณตาคุณยายแม่บ้านรถลากพ่วงเราใช้รอบเครื่องต่ำความเร็ว 20-30 คลัตช์มันกางไม่เต็มที่มันเสียดสีกันอยู่ตลอดเวลามันก็เลยทำให้คลัตช์มันสึกเร็วชามคลัตช์สึกเร็วก็เกิดเป็นปัญหาเรื่องของคลัตช์ลื่นตามมานั่นเองนะครับทีนี้ แล้วคลัตช์ล่ะมันทำงานเต็มที่มันจับตัวเต็มที่มันล็อกกันกับชามคลัตช์กับเจดีคลัตช์เมื่อไหร่นะครับคำตอบนี้นะครับหลายๆคนอาจจะโอ้รอบรถของเรามันทำงานรอบเครื่องสูงขนาดนั้นเลยเหรอ นะครับ รอบเครื่องมันทำงานสูงขนาดนั้นเลยเหรอนะครับ รถบางรุ่นนะครับเขาระบุมาว่านะ คลัตช์ก้อนจะทำงานเต็มที่ที่ 4,700 รอบถึง 5,500 รอบนะครับเห็นไหมนะครับเราต้องใช้ความเร็วรอบเครื่องที่สูงจริงๆคลัตช์มันถึงจะจับตัวเต็มที่อันนี้เป็นค่าโดยรวมอาจจะบวกลบนะครับเป็นพันรอบนั่นแหละนะครับทุกท่านนั่นหมายความว่าเวลาที่เราขับขี่รถนั้นเราควรจะขับขี่ที่ความเร็วสูงขึ้นนิดนึงอาจจะ60หรือ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้เราไม่ควรจะใช้ความเร็วแบบ 20-30 ไปเรื่อยๆแบบนี้คลัตช์มันจะลื่นเร็วมันจะสึกหรอเร็วเพราะว่าคลัตช์มันกางไม่เต็มที่นะคลัตช์มันไม่ล็อกกันกับชามคลัตช์มันเพียงแค่กางออกมา พอเสียดสีนิดนึงนะครับเสียดสีนิดนึงรถมันก็เคลื่อนไปได้อยู่แต่ว่าพอข้อเหวี่ยงมันหมุนเร็วกว่า JD คลัตช์เนี่ยแหละนะครับมันเป็นปัญหาทำให้ชามคลัตช์มันสึกแล้วก็ผ้าคลัตช์มันสึกนั่นเองนะครับทุกท่านนะอันนี้ก็เอาไปพิจารณาเอาได้เพียงแค่ว่าแนะนำให้ใช้ความเร็วที่สูงขึ้นสักนิดนึงอย่าใช้ความเร็วที่ต่ำเกินไปนะครับมันจะส่งผลเสียต่อชุดคลัตช์ก้อนด้วยนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็ให้เพื่อนๆเอาไปเป็นแนวทางเอาไปปฏิบัติตามก็แล้วกันสวัสดีทุกท่านครับ